ต่อจากนี้เรายังได้เจอกัน
สวัสดีครับ ผมอยู่ที่อู่เดอะซันนะครับ ตอนนี้จะพาชมหัวลากฮีโน่ S700 พร้อมหางโลเบตไปดูกันว่ามีอะไรสวยๆบ้างครับ ไปดูกันครับ คันนี้คือหัวลาก S700 420 แรงม้านำเข้าจากญี่ปุ่น แท้ทั้งคันนะครับ เก็บงานใหม่ทำสีใหม่ เปลี่ยนยางใหม่ เก็บรายละเอียดภายนอกภายในใหม่ ถอดล้อทุดล้ออัดจาระบีเช็คลูกปืน เช็คผ้าเบรก เปลี่ยนสารหล่อลื่นใหม่ทุกรายการสำหรับหางโลเบตคันนี้เป็นหางโลเบตเฉพาะกิจ4เพลานะครับ โอ้โห มีบรรทุกไว้แล้ว ขนาดยังไม่ออกงานมีบรรทุกไว้แล้วครับ <laughs> สี่เพลาเฉพาะกิจคันนี้เป็นสี่เพลากลุ่มนะครับ สังเกตได้ว่าจะมีเพลาสี่เพลาแยกเป็นกลุ่ม 1กลุ่มหน้า2เพลา1กลุ่มหลัง2เพลานะครับ คันนี้น้ำหนักรวมนะครับรถรวมหางรวมแม่ อยู่ที่65 ตันนะครับ ให้น้ำหนักได้สูงเลยทีเดียวถ้าเทียบกับหางชนิดเดียวกัน ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ 4 ช่องนะครับ สะพานท้าย 2 ตอนแบบโปร่ง ยางเป็นยางเรเดียน ยางเป็นยางเรเดียนนะฮะ Bridgestone นะฮะ เรเดียน Bridgestone ขนาดยาง 235/17.5 คือกระทะนะครับ ความสูงจากพื้นดินถึงพื้นกระบะ 93 เซนนะครับ เป็นไซส์มาตรฐานยอดนิยมที่ใช้ในตลาด สะพานท้าย 2 ตอนยาว 4 เมตรนะครับ เวลาขึ้นลงเครื่องจักรขึ้นง่าย คันนี้ปูไม้ซ้ายขวาตลอดแนวนะครับ จากท้ายเลยนะฮะ จนถึงด้านหน้าเลยนะครับ คันนี้ ความกว้าง 3 เมตร ซ้ายขวา 3 เมตรนะครับ ความยาวพื้นที่บรรทุกจากหลังคอห่านนะจ๊ะ หลังคอห่านถึงสะพานอยู่ที่ 12 เมตร ยาวรวมหางคันนี้อยู่ที่ 15 เมตรครึ่งนะครับ เกือบ 16 เมตร สามารถบรรทุกสินค้าได้อย่างจุใจแน่นอน 65 ตัน เพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยหรืออยากให้ช่วยเหลืออะไรเกี่ยวกับหางโลเบตพื้นเรียบ semi-dump หัวลากนำเข้าจากญี่ปุ่นฮีโน่ S700 หรือ 12 ล้อ ติดต่อเรามาได้เลยนะครับที่อู่เดอะซันนะครับ มีบริการทั้งเงินสดและเงินผ่อนพร้อมเป็นที่ปรึกษาเรื่องการขนส่งให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ